สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับผม ตรงนู้นเป็นป้ายวัดเนาะ เดี๋ยวออกมาจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง <laughs> เป็นฟ้าสลัวสลัว ครับ กำลังมานะครับ ทีมงานคุณภาพเราอยู่ตรงนู้น ทำไมมันไม่ชัดฮะ พระธาตุหมื่นหิน ปู่ไม่รู้ว่าอยู่ไหม แต่ว่าตรงนู้นนะครับ ไปกราบตรงนู้น เป็นบรรยากาศมีตู้ ATM ด้วย บริการเคลื่อนที่ สูงประมาณเท่ากับตึก 5 ชั้นเนี่ยแหละครับทุกท่าน 5-6 ชั้น ไม่มี งานคุณภาพหลานๆอยู่นู่น คนก็เริ่มทยอยมาเยอะอยู่นะครับทุกท่าน สะอาดสะอ้านดีเนาะ สวย มีวัดพระธาตุตรงนี้ ทีมงานคุณภาพเรามาก่อนแล้วอยู่ตรงนี้ พี่ติ๋มปู่เพิ่นไปอยู่อุทยานบ่มื้อนี้ บ่ไกลดอกบ่ไกลดอก โอ้เออบ่ไกลดอกจากกันครับ เดี๋ยวไปไหว้พระเจดีย์ก่อน ไหว้เราบอกว่า ไหว้พระเจดีย์เราบ่ นี่ครับหลานๆมาไหว้ปู่ศิลาเนาะอยู่วัดพระธาตุหมื่นหิน โอ้ก็มาด้วย <laughs> นี่ท่านลูกมาไหมลูก ไปใส่เลยอ้วน
เอาไปใส่ถุงผ้า
ไปถุงผ้าปะ
อ่ะหยอดเอาน้ำตาลไปหยอด